รวบรวมโทรศัพท์มือถือสเปคแรงปี สองพันยี่สิบสอง ราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่น่าสนใจ มีรุ่นไหนเด่นบ้าง รุ่นไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกันครับ สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าวไอทีครับ รับชมข้อมูลนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะพาข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ซับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่น่าสนใจนะครับในเรทราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่เกินนะ เอา ห้า รุ่นแล้วกันนะครับ มาที่รุ่นแรกเลย Samsung Galaxy เอ ห้าสาม ห้า จี ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ตัวนี้เนี่ยมีจุดเด่นก็คือเป็นตระกูล A Series Chipset Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับ ให้ แรม มา แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน้าจอ Super AMOLED Infinity O Display หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ครับ มีกล้องหลัง สี่ ตัวประกอบไปด้วยเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล โอ ไอ เอส กันสั่น Ultra Wide สิบสอง ล้าน Depth Sensor ห้า ล้าน แล้วก็ Macro ห้า ล้านพิกเซล กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล ป้องกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ไอ พี หกเจ็ด ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันด้วยแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ Android สิบสอง และ One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง ถือว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจพอสมควรเลยครับ มาต่อที่รุ่นที่สองครับ นั่นคือ iPhone เอส อี สาม สองพันยี่สิบสอง ครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้เกินไปนิดนึง แต่ก็เอาใจใส่คนที่ชอบใช้ iOS นะครับ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอเป็น Retina เอช ดี นะครับ สี่จุดเจ็ด นิ้ว มีปุ่ม Home นะ แล้วก็มี Touch Screen เอ้ย Touch ไอ ดี นะครับ อัปเกรด ห้า จี ชิปเซ็ต Apple เอ สิบห้า Bionic นะครับ ชิปเซ็ตเดียวกับ iPhone สิบสาม Series นะครับ รองรับการชาร์จที่เร็ว ยี่สิบ วัตต์ขึ้นไปนะ ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ นาทีสำหรับกล้องหลัง สิบสอง ล้านพิกเซล ฟีเจอร์ถ่ายวิดีโอก็ถือว่าจัดเต็มเหมือนกันในส่วนของ iPhone เอส อี สาม สองพันยี่สิบสอง นะครับ สนใจก็จับจองกันได้นะ
ใหม่ Oppo Reno เจ็ด แซด ห้า จี ดีไซน์ขอบเหลี่ยม
ต่อไปมาที่ Oppo บ้างนะครับ Oppo Reno เจ็ด ซี ห้า จี ครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มือถือตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น ตัวที่น่าสนใจนะครับ ดูทันสมัย แล้วก็เน้นในเรื่องของ Portrait นะ ถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอนะครับ กล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มาโคร สอง Depth Sensor สอง นะครับ พร้อมกับดีไซน์โฉมใหม่ Oppo Glow Design นะครับ กับตัวเครื่องทรง Ultra Slim Ratio Design นะครับ ตัวนี้เป็นแบบใหม่เบาบางนะผสานกับลูกเล่นที่น่าสนใจนะครับ Duo of the Right นะครับ ไฟแจ้งเตือนรูปแบบใหม่นะครับ ที่อยู่ที่กล้องหลัง นอกจากนี้เนี่ยยังรองรับคุณสมบัติป้องกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ด้วยนะครับ ตัวนี้ดีไซน์เป็น Punch Hole AMOLED Display หกจุดสี่ นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus พร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอนะครับ และมาพร้อมกับชิปเซ็ต ห้า จี โดย Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า เทคโนโลยี หก นาโนเมตร ให้ แรมมา แปด กิกนะครับ มี แรมเสมือนอีก ห้า กิก ROM ยู เอฟ เอส สองจุดสอง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกับแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับที่การชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ Super VOOC นะครับ บนระบบ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย ColorOS สิบสอง ซึ่งได้รับการรับรองนะครับ สูงสุดด้านความเร็วในเรื่องของการใช้งานนะครับ แล้วก็มี ที ยู วี เอส ยู ดี ด้วยนะครับ ถือว่าโดยรวมค่อนข้างโอเคเลยสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ครับ ต่อไปมาที่ทาง Realme บ้าง Realme เก้า Pro Plus ห้า จี ครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดเต็มด้วยกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลในกล้องหลัง เซนเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก นะครับ พร้อมกับ Super AMOLED Super Wide นะครับ กล้อง Super Wide แปด ล้านพิกเซลนะครับ มาโคร สอง ล้านพิกเซล มีฟังก์ชันการจัดถ่ายภาพที่จัดเต็ม ประมวลผลด้วยชิปเซ็ตจาก Dimensity เก้าสองศูนย์ ห้า จี นะครับ เทคโนโลยี หก นาโนเมตร แรม แปด กิกนะครับ เทคโนโลยี Dynamic RAM Expert นะครับ ให้แรมเสมือน ห้า กิก ส่วน ROM ตัวนี้นะครับ ก็จะให้มา ยู เอส สองจุดสอง สองร้อยห้าสิบหก กิก แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จได้ หกสิบ วัตต์ Super Dip Charge นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของมอเตอร์แบบ X-Axis Lens นะครับ ก็คือลำโพงที่เป็นสตูดิโอแบบคู่ด้วย พร้อมกับระบบเสียง Dolby Atmos นอกจากนี้ยังมีหน้าจอไร้ไร้ขอบนะ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Super AMOLED Display หกจุดสี่ นิ้ว Full เอช ดี Plus และก็รองรับค่า refresh rate ที่สูง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอด้วย ก็ถือว่าใครสนใจแฟน Realme เนี่ยก็ลองไปดูกันได้นะครับ
And we're live with Chad for
นอกจากนี้ก็พูดแต่ชื่อนะ Realme จี ที Neo สอง ห้า จี หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และอีกรุ่นหนึ่งที่เราโฟกัสก็คือ OnePlus Nord ซี อี สอง ห้า จี ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มือถือ Live Flagship นะครับ รุ่นใหม่จากทางค่าย OnePlus ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูพรีเมียม หน้าจอไร้ขอบ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ AMOLED Fluid Display หกจุดสี่สาม นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ฝาหลังเนี่ยมีการใช้งานนะครับทำมาสวยเลยบางเฉียบ เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตรสำหรับตัวเครื่อง กล้องหลัง สาม ตัวครับ ประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มี อี ไอ เอส กันสั่น กล้อง Ultra Wide แปด ล้าน มาโคร สอง ล้านพิกเซล และมีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลด้วย ซึ่งประมวลผลด้วยชิปเซ็ต Dimensity เก้าร้อย ห้า จี จับคู่กับ RAM แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด พร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับที่การชาร์จที่เร็ว หกสิบห้า วัตต์ Super VOOC และทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Oxygen โอ เอส นะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนะครับของ OnePlus ที่มีความน่าสนใจ และอีกรุ่นหนึ่งขอพูดชื่ออย่างเดียวก็คือ แซด ที อี Axon สามสิบ ห้า จี ครับ ตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้า จี Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ Ultra Display สิบหก Camera สิบหก นะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ AMOLED หกจุดเก้าสอง นิ้วใหญ่มากๆเลยสำหรับใครสนใจก็ลองไปดู Axon กันได้นะครับ เรามีการอัปเดตข่าวไปแล้วด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็จบไปสำหรับข่าวสารที่มาอัปเดตกันในคลิปนี้นะครับ ต่อไปไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกับร้านค้าใน Shopee ครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย